เล่าให้ฟังวันนี้ ศีล8อยู่อย่างสมถะ ทำไมต้องศีล8ด้วยครับในเมื่อศีล5ก็มีอยู่แล้ว ศีล5ข้อนั้นมีไว้เพื่ออะไร จริงๆศีล5ข้อที่เราพูดถึงในฐานะของพุทธศาสนิกชนก็คือข้อห้าม5อย่าง ที่ทำให้เรานั้นอยู่กับตัวเองและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น5ข้อนั่นคือเกราะป้องกันทั้งสิ้นนะเป็นเกราะที่ ขีดรอบตัวเองเอาไว้ไม่ให้เราไปทำร้ายผู้อื่นไม่ให้เราไปเบียดเบียนผู้อื่นไม่ให้เราไปเอาของของคนอื่นหรือถ้าเราเมาขาดสติแล้วเราก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ 4-5 ข้อที่ผ่านมาเพื่อทำร้ายผู้อื่น แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมา3ข้อเนี่ยมันไม่ใช่เป็นข้อห้าม ที่เรากระทำต่อผู้อื่นครับแต่มันเป็นข้อห้ามที่เราทำเพื่อให้เราสู้กับกิเลสตัวเอง เพื่อให้เราอยู่อย่างความเรียบง่ายและก็อยู่อย่างสมถะ อีก3ข้อที่ว่าคืออะไรนะครับคือ1คือการไม่บริโภคยามวิกาลตั้งแต่หลังเที่ยงเป็นต้นไปทานไม่ได้เหมือนพระเลยทานอยู่ประมาณ2มื้อทานมื้อเช้าแล้วก็ทานมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงนี่คือทานไปเลยทานจนเราลุกจนเราเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่หยิบมาทานต่อนะครับเราไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดขนาดว่าเที่ยงครึ่งกินไม่ได้ประมาณว่ากินข้าว2มื้อถ้าตื่นเช้าคือกินเช้ากินเที่ยงนะครับคือจบ อย่างที่2ก็คือ ไม่ฟ้อนรำทำเพลงไม่ห่วงสวยห่วงงามแปลว่า ในยุคนี้ก็ต้องเปรียบเทียบให้มันเหมาะสม ปักจากปกติที่ YouTube ไถฟีดดูข่าวบันเทิงนะครับดู Netflix ดูหนัง เปลี่ยนมาเป็นดูความรู้ดูสารคดีดูสิ่งที่มันก่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตดูพระธรรมดูคำสอนดูได้ไม่ใช่ดูไม่ได้แต่ดูอะไรที่เป็นสาระดูอะไรที่เป็นการเรียนรู้ดูอะไรที่เป็นการหาเงินการทำมาอาชีพนะครับ แล้วก็ไม่ต้องติดสวยติดงามฉีดน้ำหอมทาโลชั่นต่างๆอยู่อย่างง่ายๆสักวันหนึ่งนี่คือหลักการของข้อนี้อยู่อย่างง่ายๆไม่เอาสายตาไม่เอาหูเราไปเสพอยู่กับสิ่งบันเทิงให้เสพสิ่งที่มันเป็นประโยชน์บ้างนะครับนี่คือศีลข้อนี้และข้อสุดท้ายก็คือเป็นการไม่นอนเบาะนุ่มเกินไปไม่นอนเบาะสูงจนเกินไป ก็ตีความกันง่ายๆละกันอยู่ง่ายนอนง่ายนะครับ แล้วก็มีข้อดีด้วยเพราะว่าคนที่นอนพื้นนะครับในสมัยโบราณเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการปวดหลัง นี่คือสิ่งที่ยืนยันได้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรา กฎ3ข้อที่เพิ่มขึ้นมาสังเกตได้ว่ามีผลต่อสุขภาพทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการไม่ทาน อาหารนะฮะยามวิกาลเดี๋ยวนี้ก็มี อีฟ มีหลักสูตรทางวิทยาศาสตร์ตั้งมากมายที่ว่ากินแค่6ชั่วโมงกินแค่8ชั่วโมงนะครับคล้ายๆกัน ก็เป็นการทานแต่พอดี นะครับกินง่ายอยู่ง่ายสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารให้ฟังอยากจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับศีล8คืออะไร คือหากเราเป็นคฤหัสถ์เป็นคนธรรมดาอย่าไปนั่งเคร่งเครียดมากกับการถือศีลแล้วก็รู้สึกเครียด การถือศีล8จริงๆแล้วเขามีเจตนาให้เราอยู่อย่างเรียบง่าย อยู่อย่างสมถะนะครับคำว่าอยู่อย่างพอเพียงเดี๋ยวตีความผิดอยู่อย่างสมถะกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายนะครับเป็นคนที่ถ้าเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายเนี่ย เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ทุกวัน เดือนหนึ่ง ทำสัก4วันก็ได้นะครับทำวันอาทิตย์ก็ได้ทำวันเกิดของเราก็ได้ทำวันหยุดของเรา การถือศีลอย่างง่ายเนี่ยการถือศีลคือการฝึกตัวเองนั่นแหละ การถือศีล8เพิ่มขึ้นมาจากศีล5คือฝึกสิวันนี้เราไหลไปกับ YouTube ไหลไปกับ Netflix ขอวันนี้สักวันหนึ่งวะ ไม่ดู Netflix เยอะไม่ดู YouTube เยอะแล้วเปลี่ยนมาดูอะไรที่มีประโยชน์อาจจะดูคลิปดูวิดีโอได้แต่มีประโยชน์ เปลี่ยนจากการที่เรา โอ้โหแต่งหน้าทำผมอยู่อย่างเรียบง่ายสักวันหนึ่งอยู่กับตัวเองสักวันหนึ่งปล่อยบ้างวันนี้ไม่ต้องโบกครีมหนาๆไม่ต้องฉีดน้ำหอมฟุ้งฟิ้งขอตัวของเราธรรมดาสะอาดสะอ้านนะครับกินง่ายนอนง่ายนอนเรียบง่ายนอนเบาะสักวันนอนเบาะเตี้ยๆสักวันหนึ่งนะครับ หากเราเป็นคนที่อยู่อย่างสมถะ นะครับจากศีล5ป้องกันตัวเองไม่ให้ไปสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับเพื่อให้โลกเราอยู่กันอย่างสงบสุข เพิ่มขึ้นมาอีก3ข้อเป็นศีล8ทำให้เราอยู่อย่างสมถะ ถ้าเราสามารถทำได้ ถ้าเราสามารถทำได้ฝึกตัวเองไปบ่อยๆก็จะเริ่มเป็นฐานให้เรานะครับเริ่มเป็นฐานให้เรา มองเรื่องของการ สร้างตัวละเพราะเราอยู่ได้ง่ายกินได้ง่ายละอยู่ง่ายกินง่ายเนี่ยมันจะไปโฟกัสอะไร หลายคนที่มีปัญหาในชีวิตก็เพราะว่าอยู่ยากนะครับต้อง option กินยากต้องมี option ต้องมีของหรู ต้องมีเครื่องบรรณาธิการเราต้องมี Netflix ต้องมี YouTube ประจำแต่ละเดือนแต่ละวันมันเป็นเพราะอย่างเนี้ย มันก็ทำให้เราเสียเวลาไปกับการโฟกัสนะครับแทนที่จะโฟกัสสิ่งที่เกิดประโยชน์เราอยู่กับเรื่องต่างๆที่เป็นความบันเทิง มีได้ แต่พักบ้างเดือนหนึ่งพักสัก4วันนะครับพักสัก8วัน แต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าวันพระ แต่ว่าวันนี้วันพระของแต่ละคนมันอาจจะไม่สะดวกนะครับเราไม่จำเป็นนะเราอยู่ด้วยเหตุและผล เดือนหนึ่งมี4วันที่เป็นวันอาทิตย์วันหยุดของคุณวันอาทิตย์ก็ได้บางคนหยุดวันจันทร์คุณก็ทำวันจันทร์ ลองฝึกตัวเองมันเป็นการเหมือนลองใจตัวเองอะเอาวะอยู่อย่างเรียบง่าย สักวันหนึ่งได้ไหม ใน1วันนะอยู่อย่างเรียบง่ายวันหนึ่งไม่ดู YouTube ไม่นั่งเล่นเกมอยู่กับตัวเองอยู่กับสิ่งที่มีประโยชน์อ่านหนังสือก็ได้ทำอะไรก็ได้ นี่แหละครับคือศีล8นี่แหละครับคือความหมายของศีล8หรือการอยู่อย่างสมถะการรักษาอุโบสถ ลอง พิจารณา ลองทำดู เราเป็นชาวพุทธเราไม่ต้องเชื่อครับ สิ่งที่ต้องทำคือการพิสูจน์ วันนี้ศีล8เล่าให้ฟังอยู่อย่างสมถะอยู่อย่างเรียบง่ายลองดูนะครับสวัสดีครับ